จะพูดดีคืออะไร อิบรานีคืออะไร และอิสราเอลคืออะไร ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสถึงคุณลักษณะของพวกเขาไว้ว่า แท้จริงนั้นเราได้สัญญาแก่วงวานอิสราเอล และเราได้ส่งบรรดารอซูลมายังพวกเขา ทุกครั้งที่รอซูลคนใดนำสิ่งที่จิตใจของพวกเขาไม่ชอบ มายังพวกเขาแล้ว กลุ่มหนึ่งพวกเขาก็ปฏิเสธ และอีกกลุ่มหนึ่งพวกเขาก็สังหารเสีย อัลกุรอานซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ 70 นี่เป็นข้อความหนึ่งที่ชัดเจนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครั้งหนึ่งในอดีตอัลลอฮฺได้ทำข้อตกลงกับบันีอิสราเอล เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อฟังอัลลอฮ์เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อฟังในผู้ส่งสารที่เป็นนบีและรอซูล และปฏิบัติตามต่อคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมาให้แก่บรรดานบีและรอซูล และในเวลาเดียวกันนั้น บรรดานบีหลายๆ คนถูกส่งมายังพวกเขา ไม่เพียงแต่ตามข้อตกลงเท่านั้น แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งบรรดานบีและรอซูลหลายท่านมายังพวกเขา แต่ความจริงก็คือ ลักษณะที่ยะฮูดีมี เมื่อนบีและรอซูลมายังพวกเขา แต่ในสิ่งที่นบีและรอซูลได้ทรงสอนนั้น ดูเหมือนว่าจะเข้ากันไม่ได้ ราวกับว่าไม่สอดคล้องกับความปรารถนาของพวกเขา พวกเขาต้องการสิ่งอื่น แต่เมื่อนบีและรอซูลมายังพวกเขา และได้สอนในสิ่งที่แตกต่างออกไป พวกเขาก็ไม่พอใจในสิ่งนั้น และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นทำให้สองสิ่งนี้เกิดขึ้น ในหมู่บรรดานบีและรอซูลที่ถูกส่งมายังพวกเขา พวกเขาก็ได้ทำการโกหกและต่อต้านนบี และยิ่งกว่านั้นคือความพินาศที่พวกเขาได้กระทำบางกลุ่มของพวกเขานั้นเต็มใจที่จะสังหารบรรดานบีและรอซูลที่ถูกส่งมายังพวกเขา ลองพิจารณาชีวิตบั้นปลายของนบียะฮยาอะลัยฮิสสลาม และนบีซักริยาอะลัยฮิสสลามเป็นเช่นใด และบรรดานบีรอซูลที่ถูกส่งไปยังพวกเขา และนี่เป็นคำอธิบายเบื้องต้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานแก่เรา เกี่ยวกับคุณลักษณะของยะฮูดี ประการแรกเมื่อพวกเขาทำข้อตกลง พวกเขาชอบที่จะทรยศต่อข้อตกลงนั้น และณวันนี้ในยุคของเรา เมื่อพวกเขาทำข้อตกลงใด ๆ ไม่ว่าผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม หรือยิ่งกว่านั้นการทำข้อตกลงกับมุสลิม เราไม่ต้องรู้สึกแปลกใจเลย เมื่อพวกเขาทำข้อตกลง แต่จู่ๆพวกเขาก็ทรยศต่อมัน เมื่อพวกเขาทำข้อตกลง พวกเขาก็ยกเลิกข้อตกลงได้ เรายังคงได้เห็นอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบัน และนี่คือข้อตกลงกับมนุษย์ แต่ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสนั้น พวกเขาละเมิดพันธสัญญากับอัลลอฮ์แม้กระทั่งกับพระเจ้า พวกเขายังละเมิดสัญญา ไม่ต้องพูดถึงมนุษย์อย่างเราที่อยู่บนโลกนี้ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า แต่เนื่องจากการที่พวกเขาทำลายสัญญาของพวกเขา เราจึงได้ให้พวกเขาห่างไกลจากความกรุณาเมตตาของเรา และหัวใจของพวกเขาแข็งกระด้าง พวกเขากระทำการบิดเบือนบรรดาถ้อยคำให้เฉออกจากตำแหน่งของมัน และลืมส่วนหนึ่งจากสิ่งที่พวกเขาถูกเตือนไว้ และเจ้ามุฮัมมัดก็ยังคงมองเห็นอยู่ในการคดโกงจากพวกเขา นอกจากเพียงเล็กน้อยในหมู่ของพวกเขาเท่านั้น จงอภัยให้แก่พวกเขาเถิด และเมินหน้าเสีย แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงชอบผู้ทำดีทั้งหลาย อัลกุรอานสุเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ 13 ความจริงคือนั่นคือคำอธิบายจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่ายะฮูดีชอบที่จะทรยศต่อสัญญา อะไรที่พวกเขาได้ทำกับคัมภีร์เตารอตที่ได้ถูกส่งมายังนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม และหลังจากที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้เสียชีวิตไป และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า ดังนั้นความวิบัติจะได้แก่บรรดาผู้ที่เขียนคัมภีร์ขึ้นด้วยมือของตนเอง และกล่าวว่านี่แหละมาจากอัลลอฮ์ เพื่อพวกเขาจะได้นำมันไปแลกเปลี่ยนกับราคาอันเล็กน้อย ดังนั้นความวิบัติจะได้แก่พวกเขา เนื่องจากสิ่งที่มือของพวกเขาได้เขียนขึ้น และความวิบัตินั้นจะได้แก่พวกเขา เนื่องจากสิ่งที่พวกเขาได้แสวงหาไว้ อัลกุรอาน ซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่ 79 เขาอ้างแก่ผู้คนว่าสิ่งที่พวกเขาเขียนด้วยมือของพวกเขานั้นมาจากอัลลอฮ์ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ตัวของพวกเขาเองที่ทำลายทุกสิ่งของกฎต่างๆ และพวกเขาได้ทำลายชะรีอะห์ และพวกเขาได้ทำลายอิบาดัต และพวกเขาได้ทำลายพิธีในศาสนาของพวกเขาเอง ซึ่งก่อนหน้านั้นพวกเขาได้ปฏิบัติเป็นอย่างดี ในสมัยของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม หรือโมเสส และนบีฮารูนอะลัยฮิสสลาม หรือเอรอน และนบียูซะบินนูน แต่ก็มีบางกลุ่มที่แตกแถว ที่ทำการชีริกโดยการกราบไหว้รูปปั้นวัว จนกระทั่งนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้จากไป พวกเขาก็เริ่มหลงผิด ดังนั้นเราต้องเข้าใจสิ่งหนึ่ง นั่นคือการหลอกลวงของพวกเขา ที่เขาทำในสมัยของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม มันแตกต่างออกไปและตรงกันข้ามกับการเบี่ยงเบนที่พวกเขาทำอยู่ในปัจจุบัน การเบี่ยงเบนจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่จะเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา และจะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย และสิ่งเหล่านี้ซึ่งเราต้องค้นหา เรากลัวว่าเราจะไปผูกพันกับบ่วงที่แฝงตัว และทำให้เราสับสน และสิ่งที่เศร้าที่สุดคือ บางทีมันสามารถทำลายอะกีดะห์ของเราได้ หรือมุสลิมทั้งหมดทั่วทั้งโลก โปรดติดตามตอนถัดไป และความจริงอยู่ ณ ที่อัลลอฮ์ และความผิดพลาดอยู่กับผม